อีกหนึ่งเพลงนะครับเป็นการรำถวายยาโมเทนี่ เฮ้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  จุดธูปเทียนวันทาน้อมบูชาคุณแม่ยาโม มาลัยพวงใหญ่พวงโตดอกดาวเรืองสีเหลืองโอลานดอกปีที่ยาไม้ปองบรรจงรองวางไว้ใส่พานเสียงเพลงโคราชขับขานเพื่อบนบาน ท่านแม่ยาโม อะไร โอ้ดวงจิตศรัทธาน้อมบูชาด้วยความชื่นชม10 นิ้วลูกขอพนมกราบบังคมแทบเท้ายาโม